หลวงพ่ออยู่กรุงเทพก็
เมื่อที่จุดกระดัง
วัดมหาธาตุท่าพระจันทร์ เคยไปไหมใครเคยไป
เคยผ่าน
เคยนะติดสนามหลวงติดท่าพระจันทร์นะติดธรรมศาสตร์ติดมหาศิลปากร แต่ตอนนี้ผู้ใหญ่เขาส่งไป ดูแลเด็กกำพร้ายากจน 2,200 กว่าคนที่จังหวัดอ่างทอง มาอเมริกาครั้งนี้เป็นครั้งที่3เป็นครั้งที่3ก็ดีเจอคนไทย แล้วก็ดีใจ แล้วก็อยากให้กำลังใจกับพวกเราที่อยู่ในอเมริกา แต่ว่าไม่จะตัวไกลแต่ว่าใจก็อยู่กับ คู่กับศาสนากันทั้งนั้นนะ ดี เนี่ยนึกยกย่องชมเชยที่ชมรมเนี่ยนะ เนี่ย แม้ว่ามันจะดึกไปหน่อยก็ไม่เป็นไร นะ หลวงพี่หลวงพ่อก็ยินดีนะ นี่ท่านอาจารย์มหาสุคน นี่วัดโพท่าเตียน วัดโพท่าเตียน ก็ ลูกๆกลับไปบ้านก็จะ ถ้าท่านอาจารย์นี่ถามซะก่อนนะว่ากลับไปแล้วยังถ้ากลับไปก็ไปแวะได้เลย นะ ถ้าของหลวงพ่อก็ต้องไปที่วัด สระแก้วแล้วตอนนี้จะไปอยู่วัดสระแก้ว ส่วนที่วัดมหาธาตุก็จะมาสอนหนังสือปริญญาโททุกอาทิตย์ สอนทุกอาทิตย์ อ้าวต่อไป ถามกันสิลูก ยิ่งดึกก็ยิ่งดังดีถามไป
<laughs>
อ้าวถามกันสิถามกันมั่ง
ครับคืออันนี้อาจจะเป็น นอกเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับ ว่า ที่พระอาจารย์เนี่ยครับเพราะว่าผมได้อ่านประวัติจากในเว็บไซต์ครับว่า อาจารย์ท่านจบ อินเดีย
จ้ะ
ทั้งปริญญาตรีปริญญาโทปริญญาเอก
จ้ะ
ครับ
เรียนมหาจุฬาไม่จบ ก็เลยต้องมาอินเดีย ออกมาต่างถิ่นแล้วขยัน อยู่เมืองไทยไม่ค่อยขยัน ก็เลยมาจบตรีโทเอกที่ประเทศอินเดียหมดอยู่อินเดีย8 ปี แล้วก็พาญาติโยม ไป อินเดีย87 ครั้ง จิ๊บจิ๊บนะ และเป็นคนนำเจ้าฟ้าชายเสด็จพระอินเดียคนนำสมเด็จพระเทพ เสด็จอินเดีย เจ้าเมืองอโยธยา แหล่งกำเนิดของพระเจ้า พระรามต่างๆนี่ก็เอาเครื่องบินมารับไปที่พระราชวัง200 ห้องให้ไปพักที่นั่น เพราะว่า เป็นพระไทยเป็นคนไทยที่ทำชื่อเสียงให้อินเดีย
อโยธยานี่เป็นชื่อเมืองในอินเดียเหรอครับ
ไอ้ของเรานี่เอาอย่างเข้าไป
ครับ
แทบจะทั้งนั้นชื่อวัดวาอารามเอาของเราเอาอย่างเข้าไป วัดพระเชตุพนก็เหมือนกันเอาอย่างเข้าไป
ท่านอาจารย์ถวายนี่เป็นภาษาสันสกฤตหรือว่าภาษา
ภาษามีทั้งภาษาอังกฤษและภาษาฮินดี เขาจะเรียน3ภาษาเลยทั้งภาษาอังกฤษภาษาอังกฤษภาษาสันสกฤตภาษาฮินดีทำข้อสอบบางทีออกมา3ภาษาเลือกตอบเอา หลวงพ่อพูดอินเดียได้แต่ก็ไม่ได้เก่งมากพอสื่อสารกันรู้เรื่อง อาร์ก็คุณ เป็นภาษาที่เพราะ ถ้าตุมแล้วก็คุณเหมือนกันท่านเหมือนกันแต่ไม่เพราะ ไม่เพราะ ถ้าสวัสดีก็โดยทั่วไปก็นมัสเต ถ้าผู้ชายนมัสเตบาบูบาบูยี่นมัสเตคุณก็ต้องตอบบอกนมัสเต อาบไกเซ่แฮคุณสบายดีหรือ ซาบทิก ซาบทิกทุกอย่างสบายหมด แต่นี่อีกคำหนึ่งอัจฉา บาบูอัจฉาแฮ สบายดีหรือโอ้บาวุฒอัจฉา สบายดีมากถ้าถามผู้หญิงอ่ะ บาฮินน้องสาว บาฮินอัจฉาแฮจะตอบอัจฉาไม่ได้ผู้หญิงต้องตอบอัจชีแฮ อัจชีแฮหรืออัจชีแฮ ผู้หญิง เพราะว่าภาษาบาลีเนี่ยมันจะมีเครื่องหมายประจำผู้หญิงผู้ชาย แต่มีศัพท์แสลงของแขกเยอะก็ ถ้าเป็นภาษาปฏิเสธแขกก็จะพูดว่านาฮี คนนี้สวยไหมถ้าไม่สวยก็บอกนาฮี กินข้าวไหมไม่กินก็นาฮี ไปข้างนอกไหมไม่ไปก็นาฮี นี่ ก็แสลงหน่อย แต่ว่ามันก็มีทุกภาษาไม่ว่าจีนว่าไทยก็ไปแสลงของประเทศเขาอะไรเงี้ย อ้าวถามเรื่องอินเดียก็ได้ถามเรื่องอะไรก็ได้ที่
ศาสนาพุทธในอินเดียนี้ได้รับการยอมรับอย่างมากมายในสังคม
บวยเขาเลย นะบวย คืออันดับหนึ่งก็คือฮินดูพราหมณ์อันดับสองก็คืออิสลาม อันดับสามก็คริสต์ อันดับสี่ก็ อันดับสี่ก็ซิก อันดับห้าก็เชนอันดับหกก็พุทธบวยเลย มีสัก 6% ในแดนพุทธศาสนาในประเทศอินเดียไม่ค่อยมีชาวพุทธแต่ชาวพุทธจะไปอยู่ทางใต้ของอินเดีย ที่ไม่ได้เป็นเมืองท่องเที่ยว ที่ประสูติของพระเจ้าที่ประสูติตรัสรู้แสดงธรรมจักรและปรินิพพานแทนที่จะมีชาวพุทธเยอะเปล่าน้อยมาก ฉะนั้น เจ้าหน้าที่ก็จะเป็นคนฮินดูหมดก็พวกเราก็เลยไม่ได้รับความสะดวกเท่าที่ควร นี่ แต่ก็คนไทยก็ไปมาก เอาเงินไปให้อินเดียเยอะชาวพุทธทั่วทั้งโลกไปอินเดีย ไปแล้วจะติดใจ
อืม
นะ คือติดใจตรงที่ว่า พูดภาษาชาวบ้าน เวลาปวดหนักปวดเบาปวดเยี่ยวปวดจองขี้เนี่ย จอดข้างทาง ตลอดเส้นทางถือว่าเป็นห้องส้วมที่ใหญ่ที่สุดของประเทศอินเดีย เขาเรียกว่า Open Air บรรยากาศรอบทิศที่มองทางไหนโอ้โหเห็นรถวิ่งรถคนเดินแหม วุ่นวาย วุ่นวาย ตัวพระอาจารย์เนี่ยหรือหลวงพ่อเนี่ย ก็พาไปตั้งแต่เจ้า หม่อมราชวงศ์เจ้าก็ต้องไปเปิดก้นนั่งขี้นั่งเยี่ยวเหมือนกันหมด เดี๋ยวนี้ทันสมัยขึ้นหน่อย มีกระโจม ให้สำหรับผู้หญิง เขาเวลาไปอินเดียเขาจะมีคำพูดว่า เวลาจะจอดให้หนักเบาเนี่ยจอดข้างทาง พอรถจอดก็บอกอ้าวประกาศผู้หญิงทางซ้ายผู้ชายทางขวา พระข้างหน้าแม่ชีหลังคารถ
แม่ชีก็ไปอินเดีย
ก็แม่ชีก็ต้อง ผู้หญิงก็ต้องให้อยู่สูงหน่อยให้เกียรติหน่อย ก็พูดไปฉะนั้นก็ ผักแขกมันจึงงาม แขกมันก็ พวกเราไปก็ไปขี้เยี่ยวให้ใส่ผักให้มันหมดเลย เราไปกินผักแขกโอ้กรอบดีจังเลยโอ้แตงกวามะเขืออร่อยทุกคนจะพูดเหมือนกันหมด
งามนะคะเนี่ย
ปุ๋ยดีปุ๋ยดี เดี๋ยวนี้พัฒนามากถนนไม่แพ้อเมริกา ถนนของแขก แต่ขับบางทีเขาหน้ารถจะเขียนว่า40 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถนนดี รถก็ดีแต่ว่า แขกจะไม่มีระเบียบวินัย บนถนนหนทางคนเดินกันเต็มถนนวัวควายช้างม้าเดิน นั่นคือพระเจ้าวัวควายช้างม้าเดินขี้เยี่ยวขี้วัวขี้ควายลงมารีบไปเกาะ เอาใส่ถังใส่ตะกร้าก็เทินหัวเลย เทิดทูนมาก เห็นขี้วัวขี้ควายลงมาเขาก็เอาขี้วัวขี้ควายลงมาผสมกับฟางป่นใบไม้ใบหญ้า ปั้นเป็นก้อนๆแล้วก็แปะ กิจกรรมฝาผนังแปะทั้งฝาเป็นดอกเป็นพวงเต็มไปหมด ก็คือตากแห้ง พอแห้งแล้วก็แกะเอามาหุงข้าว เป็นเชื้อเพลิง แต่ก็จะเอาไม่ต้องมาเก็บถ้าบ้านถ้ามันมากนะก็ มีงูมีควายมากก็เก็บออกมาแล้วเอาดิน ยาเหมือนกับเป็นเตาอุโมงค์ใหญ่ๆเก็บแต่บางคนก็เก็บที่ฝาบ้านก็นอนดมขี้วัวขี้ควายทุกวัน ดี แขกเขา ประเทศเขาใหญ่ใหญ่กว่าเมืองไทย6 เท่า เท่ากับทวีปยุโรปทั้งทวีป เนี่ยพลเมืองก็เป็นอันดับ2รองจากจีนก็ประมาณสัก1,100 คน จีนก็ 1,300 คน อยากทำอะไรถามลูกมีโอกาสเก็บเงินไปอินเดียบ้าง ดี ได้เห็นแล้วก็ ประทับใจแต่อย่าคิดว่าไปแล้วสนุก มีสุขสำราญไม่มีแขก ถ้าจะสนุกก็อยู่ที่คนพูด คนเป็นไกด์นั่นแหละจะทำพูดให้สนุก ไปดูแม่น้ำคงคาที่เผาศพ ไฟลุกติดต่อกันมา 3,000 กว่าปีไม่เคยดับ ศพใต้แม่น้ำทีเอาไปดูใกล้ๆอย่างเงี้ย ลอยเรือลงแม่น้ำคงคา บางทีในแม่น้ำคาก็ขี้วัวขี้ควายวัวควายตายทิ้งลงคงคา
อ่า
แขกมันดื่มน้ำในคงคาโอ้โหเป็นน้ำอมฤตเลย มันชื่นใจ นั่นแม่น้ำคงคาคือพระเจ้า พระเจ้าของเขาแล้วดื่มน้ำพระเจ้านี่มันแหมสดชื่น แต่บางทีหนักไปกว่านั้นวัวก็เป็นพระเจ้าฉะนั้นบางทีเราไปเห็นนะเนี่ยขอโทษพูดคำไม่สุภาพ เห็นวัวตัวเมียมันฉี่ออกมาเยี่ยวมาเงี้ย คนแขกก็เอามือไปกอบรองแล้วก็เอามาดื่มโอ้โห
อืม
ชื่นใจวัวของพระเจ้า
โอ้ ดีดี
ถามได้
1 ล้านเศษต่อเดือนนี่รวมค่าอาหารและค่าใช้จ่ายในการ
ค่าน้ำค่าไฟค่าน้ำค่าไฟ
เรียนการศึกษาอยู่นะ
ค่าเรียนต่างหาก ต่างหาก
ผู้ที่จบไปจะเข้ากลับมาช่วยไหม พวกเด็กนักเรียนเขาจะมา volunteer ใช่ไหม พวกเด็กๆที่เขาจบไปเนี่ยจะจากที่
มาเลยเนี่ย
เขาจะกลับเข้ามาช่วยไหม
พูดแล้วก็น่าละอายกัน ยากไม่ค่อยมี แต่ก็ปีหนึ่งเขาจะรวมตัวกันมาเลี้ยงเด็กมื้อหนึ่ง
เออ
ปีหนึ่ง เมื่อก่อนเนี่ย ถามครูบาอาจารย์เขาเล่าก็เขามากันเป็นร้อย แต่ทุกวันนี้เหลือประมาณ 20-30 คน เราก็เลยบอกว่าให้ครูเนี่ยลอง หาที่อยู่ของพวกนี้ที่ให้เขาหาที่อยู่จดมาว่าส่งมาที่วัดเราจะทำเป็นใน สมาคมศิษย์เก่า วัดสระแก้ว เพราะบางคนไปเป็นผู้พิพากษาก็มีเป็น หัวหน้าภาควิชาเป็นคณบดี ก็มี แต่ไม่ค่อยแล้วถึงคราวมาก็ไม่ค่อยทำบุญ ไม่ค่อยทำบุญถึงทำก็ทำไม่มาก ทั้งที่เขารวย เนี่ย เป็นชาวเขาแต่ว่าถ้าเขาปลูกผักในบางทีเขาเอาผักมาให้เป็นคันรถเลย แต่ขากลับขอค่าน้ำมันไป 3,000 บาทแพง มันก็เท่ากับมันขายผักให้เราเลย
คือวัดอาจารย์อยู่ที่อ่างทองใช่ไหมครับ
อาจารย์ช่วยกันอธิบาย
อยู่อ่างทองอำเภอป่าโมก
ทำไมมีชาวเขามาเยอะ
ชาวเขาที่มาในจังหวัดอ่างทองมี โรงเรียนที่เลี้ยงชาวเขาอยู่3แห่ง1วัดสระแก้ว 2,200 กว่าคน2วัดโบสถ์วรดิตอยู่คนละฟากแม่น้ำเยื้องกันนิดเดียวมี300เด็กก็จะมาจากที่เดียวกัน แล้วก็วัดตาลเจ็ดช่ออยู่ในอำเภอเมือง ป่าโมกมี2แห่งแล้วก็ยังมีที่จังหวัดอื่นๆก็มี ทางอีสานก็มี แต่ทางอีสานทางสิงห์บุรีที่ไหนก็ที่ไปอยู่กันแล้วโดยมากก็ จะมา ลงท้ายก็จะมาอยู่ที่วัดสระแก้วหมดเขาบอกว่าวัดสระแก้วมีระเบียบระบบดีกว่าที่อื่น แล้วก็อาหารการกินก็ดีกว่าสมบูรณ์พูนสุข
ใครเป็นคนส่งเด็กพวกนี้มา
จากเดิมทีนั้นเด็ก 5-6 คน มากับแพซุงเพราะวัดนี้ติดกับแม่น้ำเจ้าพระยา มาไม่มีจุดหมายปลายทางก็มาขึ้นแพซุงที่หน้าวัด ขึ้นแล้วก็ มาสายข้าวของวัดกินกัน หลวงพ่อก็เมตตาให้อยู่วัดแล้วก็ได้เรียน หลวงพ่อก็ส่งให้เรียนหนังสือจบม.3 จบม.3 เมื่อ 50-60 ปีก็ถือว่าสูงแล้วนะ ก็กลับไปบ้านก็ได้รับการแต่งตั้งเป็นกำนันเป็นผู้ใหญ่ พอเขาเป็นกำนันผู้ใหญ่แล้วตรงนี้ก็ เขาก็นึกถึงวัดสระแก้วว่าเขาเคยมาอาศัยอยู่เรียนอยู่ ก็เลย กำนันก็ใหญ่ในตำบลก็เกณฑ์พวกเด็กๆทั้งในตำบลเนี่ย เอามาฝาก ใหม่ๆก็50แล้วก็เป็น100นะเขาก็เป็นพัน 2,000เอามา แล้วก็จากรุ่นสู่รุ่นก็มากันเรื่อยไม่ต้องห่วง เราก็มาคัดเลือกว่า1คุณไม่เป็นใบ้เป็นบ้าไม่พิกลไม่พิการ นะไม่เป็นออทิสติกแล้วก็ไม่ติดยาก็รับหมด ก็แค่นั้น เด็ก6เผ่าเผ่าม้งเผ่าอีก้อเผ่าเย้าเผ่ามูเซอร์เผ่าอาคาเผ่ากะเหรี่ยง นะ
นี้ท่านสอนเป็นภาษาอะไรภาษา
สอนก็เหมือนโรงเรียนทั่วไปเป็นภาษาไทยภาษาอังกฤษแต่ว่าเด็กต้องมาภาษาไทยไม่แข็ง เราต้องมาสอน ที่เราพูดล้อกันนะ โสนาหน้าแปลว่าไงเนี่ย
สมน้ำหน้า
สมน้ำหน้า
สมนำหน้านากราโต นากราโต
น้ำกำลังต้ม
ถูกต้องเก่งมากเลย
จะเรียนต่อ นี่จากแมวนะ
แมวเหนือแมว
เขาเหนือแมว
แมวเชียงใหม่
เขาร้องเพลงชาติทุกเช้าก็ เพลงชาติสดุดีมหาราชา สดุดีมหาราชาสดุดีมหาราชินีสดุดีมหาลาลา สดุดีมหาราชนี บอกมึงไงเอาพระเจ้าแผ่นดินกูไปเป็นลากับเป็นชนีหมดเลย แย่ เข้าแถวก็เข้าแถ เข้าแถเข้าแถ เราเคยจะแถไปไหนให้มาเข้าแถวที่
ก่อนเลย ไม่เป็นไร
อยู่เมืองไทยออก ทุกเสาร์วันเสาร์เวลา ช่อง 5 รายการส่องธรรม ตี 5:30 ถึง 6 โมง แล้วก็ช่อง 9 ช่อง 9 น่าจะเป็น วันพฤหัสบางทีก็ไปวันอาทิตย์ไม่แน่นอน แล้วก็วิทยุก็คนม2 963 คลื่น 963
ถ้าจะถามขออนุญาตถามแล้วผู้ปกครองเด็กๆเลยนะคะเขาไม่เคยมาที่วัดเลยใช่ไหม
มาเด็กนั่นบางคนกำพร้าพ่อบางคนกำพร้าแม่บางคนกำพร้าทั้งพ่อทั้งแม่ อันนี้มีก็ประมาณสัก 30% 40% 30% แล้วก็นอกนั้นก็ยากจน ดังนั้นพ่อแม่ก็มา นี่พอมาก็ขากลับไม่มีเงินกลับต้องขอเราอีกแล้วนี่ แม่
แล้ว
ดังนั้นก็
ชาวเขานี่เขานับถือศาสนา
นับถือพุทธมั่งนับถือคริสต์เพราะคริสต์จะไปเผยแพร่ได้มาก
สี่ห้าหก
คนทางเขาเพราะคริสต์เขา อะไรมีโรงเรียนเป็นเครื่องล่อใจเรียนฟรี สองมีโรงพยาบาลให้
สี่หนึ่งสี่สองสี่สาม
เนี่ย ไม่มีอะไรกินแจกของ ส่วนชาวพุทธเราก็ไปเผยแพร่ก็บอกทนเอานะ ทนอีกหน่อยไม่ให้ของกินเลยมันบอกมันจะตายอยู่แล้วอย่าให้ทนอีกเหรอ
แปด เก้าสิบ
แต่พวกคริสต์เขาได้ดีกว่าคน
แต่เขาก็มาพึ่งที่วัด
เพื่อที่วัด ทีนี้บางคนก็บอกว่าถามนักเรียนชั้นม.6 ม.5 บอกว่าคุณพ่อ ที่บ้านเนี่ยแม่บอกกับหนูว่าอย่าไปใส่บาตรให้พระกินพระเขา รวยกว่าเราอีก อย่าไปใส่บาตรให้พระกิน แล้วก็จะเห็นบางทีมีพระอยู่ก็พระเณรขี่ม้าบิณฑบาต ขี่ม้าไปเพราะมันขึ้นเขาลงเขามันไกลบางทียอด ลิบเลยก็ลงไป ไม่ได้ ลำบาก ดังนั้นเขามาอยู่อ่างทองที่นี่เขาก็บอกว่าโอ้มันอัศจรรย์ว่าเมืองเจริญ พาเขาไปเที่ยวทะเลเขาชิมน้ำทะเลกันเพียบเลยเสียงพูดบ่นเลยโอ้มันเค็มมันเค็มเลย พูดภาษาเขา ดีเขาดีใจ เด็กชาวเขาเนี่ยถ้าอยู่ที่บ้านเขา ก็จะแต่งงานเมื่ออายุ12 13 14 15ถ้าอายุ18เท่าๆกับพวกเราอายุ18นี่ก็ถือว่าแก่แล้วไม่เอา เนี่ยประเพณี บางคนมีลูก15คนเอามาเรียนที่วัดสระแก้ว9คน
โอ้ แต่
ไอ้ 3-4 คนนั้นเป็นประจำ คือชาวเขาเนี่ยจะมีเมียมากเพราะไม่ได้เรียนหนังสือเขาหวังพึ่งผู้ชาย เนี่ย รูปหล่ออย่างเนี้ยอย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำ5
ซื้อหวยไง
คนอย่างนี้
นี่
นะ มีเมีย
ใช่ละ
นี่พอ5 คนทำไมเดี๋ยวเมียก็ทะเลาะกัน
เราได้
ก็ลูกก็จะตามแล้ว ก็แยกออกไปก็กำพร้าแล้ว ขอโน่นเอาไปฝากวัดสระแก้วเถอะ
บอกว่า
เดี๋ยวจะพูดเลยแหละ
เนี่ยคือปัญหาดังนั้นทางรัฐบาลต้องลงไปถึงที่ไปแก้ถึงที่
แล้วหน่วยงานของรัฐบาลไทย
ใหญ่ๆ
เข้ามาช่วย
ไม่มีแต่บอกไม่มีเลยไม่ได้เขาช่วยค่าหัวของเด็กเดือนละ
อ๋อเรามีอยู่ข้างหลังนะ
1,100,000 ก็ให้จ่ายค่าครูแล้วก็เหลือ
ไปเอาข้างหลังแล้ว
200,000 300,000 เหลือจากจ่ายก็มาใช้จ่ายในเดือนก็ไม่พอแล้วหมดแล้ว เราก็ได้จากเงินบริจาคช่วย
ไม่
แล้วครูนี่เป็นครูอาสาหรือว่า ครู
ใจ
จ่ายเงินเดือนคะ
เราก็จ่ายเท่ากับ
เศรษฐีต้องซ่อนบ้างว่ะ
ปริญญา
อะไรไม่ไหว
ตรีโทก็เราให้เท่ากัน แต่ว่าขึ้นยาก จะขึ้นไม่ได้เพราะเราเอกชน ปริญญาตรีก็ตอนนี้ก็ประมาณ800 900ไม่ใช่ 15,000 นะของเรายังไม่ได้รับที่เขาช่วย ดังนั้นเราก็จ่ายเท่ากับวุฒิ ก็คือปริญญาตรีก็800ปริญญาโทก็สัก8,000 9,000 คนที่สอนมา15 ปีก็เงินเดือนยังไม่ถึงหมื่นยังมี 8,000 9,000 ยังมี คนที่สอนมา30 ปีก็ 1,500 1,600 เอ้ย 15,000 16,000 คนที่มากที่สุดก็อาจารย์ใหญ่ผู้อำนวยการผู้จัดการก็ 21,000 20,000 ก็ มีลูก2 คนก็ไม่ไหว ไม่พอ ไม่พอก็เห็นใจเขาสอนด้วยใจเขา ที่โรงเรียนนั้นจะมีห้องเรียนภาษาอังกฤษ มีห้องเรียนภาษาจีน มี ครูจากประเทศจีน ครูจากฟิลิปปินส์ ครูฝรั่งไว้สอน ภาษาฝรั่ง พวกหนูไปก็ไปช่วยสอนภาษาอังกฤษกันก็ได้ ดี
ขออีกข้อแล้วกันนะครับ คือตอนนี้กระแสบ้านเมืองเราค่อนข้าง แรงนะครับ ในเรื่องของ พระมหากษัตริย์ของเราแล้วก็ อีกฝักฝ่ายหนึ่งที่ ไม่ค่อยจะเห็นด้วยกับ พระมหากษัตริย์นะครับ ตอนนี้ เราในฐานะที่ ก็เป็นคนที่จงรักภักดีแล้วก็รักเคารพในหลวงนะครับ ก็ไม่ทราบว่าจะวางอารมณ์แบบไหนถูกนะครับ
เราเป็นได้
คือไอ้ครั้นจะโกรธเกลียดอีกฝ่ายหนึ่งมันก็ผิดธรรม คือมันทำให้ใจเศร้าหมอง แต่นี้ครั้นไม่ทำอะไรเลย ก็ดูเหมือนเราละเลย องค์พระมหากษัตริย์ของเรา เราจะมีวิธีวางอารมณ์ยังไง เพื่อไม่ให้ผิดทั้งธรรมแล้วก็ทั้งโลกครับ
ก็คงจะต้องเดินสายกลางนะ ที่เราจะไม่ได้ให้กระทบทั้งสองฝ่าย เข้าทางแดงแดงก็ว่าเข้าทางไอ้เสื้อเหลืองหลากสีหลากสีก็ว่า แต่ทีนี้ไอ้คำพูดที่ว่า คนไปนั่นสถาบันเนี่ย คุณพ่อก็
ได้เหรอคะ
ฟังทางทีวีอ่านหนังสือพิมพ์ฟังวิทยุก็ คิดว่าน่าจะเป็นการคิดเอาเองนะส่วนตัวว่าน่าจะใส่ร้ายกันมากกว่า
ครับ ครับ
ไม่มีการใส่ร้ายอะไรที่จะทำได้ผลดีกับการเรื่องเกี่ยวกับล้มล้างสถาบัน
ครับ
ดังนั้นน่าจะใส่ร้ายคิดว่าชาวไทยเราเนี่ยรักในหลวงรักพระมหากษัตริย์
ชอบมาก
หาจุดอื่นมาตีมันไม่ค่อยได้ผลเท่ากับเผาไอ้นี่เข้าไป
ครับ
นะ
ว่าง
ดังนั้นเราก็ต้องวางเป็นกลางดีที่สุดเดินทางสายกลาง
ไม่ต้อง
เหมือนกับ
กลับบ้าน
พญาเสือโคร่ง ทดสอบลูกน้อง
ส่งไปแทน
เรียกแพะ เรียก กระต่ายสุนัขจิ้งจอกแพะ ทดสอบชาวดูว่าใครมันมีไหวพริบดี เราคิดว่าสัตว์สามตัวนี้ใครจะมีไหวพริบดีสุนัขจิ้งจอกแพะแล้วก็กระต่าย
ฟังว่า
คิดว่าใครไหวพริบดี
นะจอ
จิ้งจอก
ตัว
กระต่าย
นะกระต่าย
กระต่าย
กระต่าย
ป้าเดี๋ยวคอยติดตามดูที่ว่ามันเป็นยังไง อย่ากระพริบตานะ สิงโตก็นั่งดูแล้วก็เรียก แพะมา แล้วก็หาวอ๋อ อ้าปากกว้างเลย ถามแพะว่าเหม็นขี้ฟันกูไหม แพะบอกเหม็นครับ ก็ปบเลย ชักดิ้นจมกองเลือดเลย พูดกับผู้ใหญ่มันพูดอย่างนี้ได้ยังไง
เฮ้ยบอก จะไปแล้ว
ไอ้สองตัวก็เต้นเร่าเลยเอ๊ะแล้วกูจะตอบยังไงวะ เรียกสุนัขจิ้งจอกมาอีก
กลัว
อ๋อ เหม็นขี้ฟันกูไหม สุนัขจิ้งจอกบอกไม่เหม็นครับโกหกไอ้ห่าโป๊กเลยมืองับไปอีกแล้ว
ตบอีก
นอนขี้เยี่ยวราดอีกแล้ว กระต่ายก็ดิ้นแล้วเรากูจะไปทางไหนเลยตอนนี้ ไอ้แพะก็บอกว่าเหม็น ตายไอ้นั่นบอกไม่เหม็นโกหกเอาสิ พอถึงกระต่ายมาอ้าวมานี่ อ้าวไอ้โยมเหม็นขี้ฟันกูไหมกระต่ายก็ทำจมูก เฮ้ยวันนี้คัดจมูกไว้เหรอ วันนี้ไม่ได้กิน จมูกคัดว่างั้นยังตอบไม่ได้ว่างั้น
ไม่รู้
รอดตาย <laughs> เนี่ยนั่นเราก็ต้องเดินทางสายกลางไว้
ไม่รู้
ก็ตายแต่หน้าคน
ไม่รู้
เพราะคนนี้คัดจมูกไม่ได้กิน เพราะฉะนั้นเราจะตอบอะไรพล่อยๆไม่ได้ต้องชั่งใจก่อน ชั่งใจก่อน